วันนี้เราจะมาสลับร่างกันนะคะ
ถูก เพราะว่าหนูรักพี่เบล
พี่ว่าหน้าพี่ก็ดุอยู่นะ
ดุกี่โมง น้องกิ่งไผ่หายไปเฮ้ยกลับมาแล้ว
กิ่งไผ่กลับมาแล้วค่ะ
<laughs> ดูหน้าน้องดิ
ทำไมหนูไม่มีคิ้วเลย
พี่ก็ไม่มีคิ้ว <laughs> สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องกิ่งไผ่นะคะ ก็มีคนขอมาว่าให้อยากสลับร่างกับน้องกิ่งไผ่ <laughs> วันนี้เราจะมาสลับร่างกันนะคะ
ถู ก อย่างแรกคือพี่บีเบลจะแต่งหน้าให้หนูและหนูก็จะแต่งหน้าให้พี่บีเบล
ใช่ <laughs> น้องน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าให้น้องก่อน อันนี้คือติดกิ๊บพร้อมแล้วนะ พร้อมโดนแต่งหน้า เดี๋ยวเบลจะแต่งหน้าที่เบลแต่งช่วงนี้ของตัวเองให้น้อง <laughs> ขอโทษนะถ้าวิธีมันดูแปลก
โอเค ก็หนูไม่เคยแต่งอย่างนี้เลยอ่ะ
มันเป็นแบบว่าช่วงนี้เขาฮิตแบบนี้กันอะแบบสาวจีน แต่กิ่งอะจะชินกับการที่คนแบบแต่งหน้าให้ปะ
ไม่ชิน
ทำไมอะ
คือมันแบบ
เธอทำงานนางแบบนี้
มันจะต้องแบบตื่นเต้นทุกครั้งว่าหน้าจะออกมาเป็นยังไง
หรอ
ใช่แต่หนูเชื่อพี่เบลไง
ทำไมอะ
เพราะว่าหนูรักพี่เบล
โอเค คำตอบ
เกี่ยวกันปะ
ตอบได้ดีนะ เห็นยูเล่าให้ฟังว่าเราถามว่า Bebell ไปทำอะไรมาสวยขึ้นอยู่อ่ะอีเบลไปเล่นแต่งหน้า
ใช่
แย่มาก
ไม่เหมือนพี่บีเบลยังค่ะ
แต่กิ่งเป็นคนตาแบบตาหลีอ่ะดีอ่ะพี่อยากตาลีบ้าง
ระวังวันนี้คนทักผิดนะ
คนทักผิดเลยเหรอแปลว่าฝีมือการแต่งหน้าได้สินะคือตอนนี้กิ่งใหญ่มาก
จริงเหรออันนี้คือปกติเหรอ
ดูตาสิอืม
อุ๊ยน่าอยู่นะคือพี่เบลดูแบบแต่งหน้าประณีตกว่าหนูเยอะมาก
ทำไมอ่ะ
แบบเก็บรายละเอียดวันนี้ตาแบวอะเดี๋ยววันนี้เจอใครก็เจออย่างเงี้ยตื่นเต้นอะจะแต่งหน้าให้พี่เบล
เธอทำได้ฉันเชื่อมั่นกิ่งดัดเองมั้ยพี่กลัว
ธุรกิจอะไรเรื่องยังไงให้พี่เบลดี
คือกำลังเครียดเรื่องนี้สินะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการแต่งหน้า
ก็จริง พี่ว่ากิ่งทำได้แหละ
พี่เบลสวยอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไปแล้ว
หน้าเหมือนพี่เบลเลยอ่ะ
ใช่ปะ
อืมนึกว่าฝาแฝด
<laughs> ลิปจิกซี่พิซซี่ค่ะ
เมื่อไหร่จะขายคะ
น่าจะผลิตเสร็จ
เขาก็พูดอย่างเงี้ย
อันนี้เราเห็นจริงแหละ
กลิ่นที่คุ้นเคย
อุ้ยหวานมากอ่ะ <laughs> หวาน
อันนี้คือใส่แล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นหนูต้องแต่งให้พี่เบลใช่ไหม
ใช่
<gasps> ช่วยหนูด้วยคือหนูอะแต่งสีไปเรื่อยนะ
ได้ไม่เป็นไร พี่ได้หมด
ไม่เป็นไรใช่ปะ
ใช่
เพราะว่าถ้าพี่ไม่โอเคพี่ก็หนีไปไหนไม่ได้แล้ว
เพราะพี่อยู่ในไฟโอเค
โอเคเริ่มแล้วนะพี่เบลอย่าทำหน้าตาแบบเต้าหู้ใส่หนู
ขอโทษ
อันนี้คือเป็นสีที่ช่วงนี้กำลังชอบ
วิก็เป็นสี warm tone อยู่นะ
ใช่แต่ว่าแก้มอะตอนแรกบอกเป็นทูโทน
อ๋อเหรอ โอเค
โอเคหลับตาเหมือนมาก
จริงเหรอ แค่นี้เหมือนแล้วเหรอ
ให้กำลังใจ
แต่เก่งก็ดูเก่งศิลปะปะ ไม่เก่งเหรอ
พี่เบลดูผิดคนแหละหนูว่านี่
นี่ <laughs> มีท่าคอ
เหมือนเป๊ะอาสลองสองปีมองบนนะคะอ๋อนี่ไงเหมือนแล้ว
<laughs> โอเค
แต่หนูว่ามันก็เหมือนที่เหมือนที่เบลแต่งเมื่อกี้ป่ะหนูแต่งให้
เหรอ
ใช่เพราะว่าหน้าเหมือนเข้า อี้มาก เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เป็นสาวตาเฉียวแหละ
ปกติเวลาเพื่อนเรียกเรียกกิ่งหรือไผ่
เรียกไผ่บางคนก็เรียกกิ่ง แต่ว่าส่วนมากไผ่จะขายออกมากกว่า
งั้นพี่ต้องเรียกไผ่ละ
เรียกกิ่งเพราะไผ่เหมือนผู้ชายอ่ะ
<laughs> กิ่งเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่
หนูจำได้เลยว่าครั้งแรกที่หนูขโมยลิปแม่มาทาคือตอนปสาม คือขโมยมาทาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพอมีสีที่ปากแล้วมันสวยเนาะ
เราเริ่มแต่งหน้าจริงจังตอนไหน
แต่งหน้าจริงจัง น่าจะประมาณสักมสองมสาม เพราะว่าตอนนั้นเริ่มสลิดแหละ
ทะเลพี่เขียนคิ้วครั้งแรกตอนมห้า
อืม
แล้วคิ้วแรกคือเป็นปิงอะ
จริงเหรอ
มันหนาแบบอย่างเงี้ยมันอุบาทมากอะ คือมันหนาเหมือนชินจังอะ
คือเราใจมั่นใจว่ามันสวยจนกว่าเราจะกลับมาดูอีกครั้งแล้วรู้สึกว่า
มันผิดอะ
ใช่
รู้สึกเหมือนจะสวยยังไงไม่รู้อะมองไกลๆจากผ่านกล้อง
สวย เชื่อหนูสิ แต่หนูอะชอบแต่งหน้าแบบแสงแบบแสงกลางคืนแบบห้องมืดๆไม่ชอบแบบแต่งหน้ากับ
ทำไมอะ
แสงธรรมชาติแบบแสงพระอาทิตย์อะ
ทำไมอะ
มันเห็นไม่ชัดเท่าตอนฟ้าสว่างไง แล้วมันรู้สึกว่าสวย
อ๋อ
คาวาอี้มาก คือหน้าพี่เบลหวานแต่งยังไงก็หวาน
หรอ
อืม
พี่ว่าหน้าพี่ก็ดุอยู่นะ
ดุกี่โมง โอเค อันนี้คือแก้มนะคะ
จะอายุเท่ากิ่งไผ่ละ
หนูจะข้ามขั้นตอนกรีดอายไลเนอร์เป็นสีสุดท้ายเพราะว่ามันยากสุด
โอเค
เราจะเขียนคิ้วก่อน
ได้
พี่เบลยอมคิ้วมาปะ
ใช่พี่ว่าพอยอมคิวแล้วหน้ามันจะดูแบบเด็กลง
แล้วชอบเด็กไหมคะ
เฮ้ยดูน่ารักอยู่นะมองไกลๆคือยัง
แต่ถ้ามองไกล
ยังไม่ได้มองใกล้ๆเลยเห็นแค่ผ่านอันเนี้ย
ๆมันสวย เพราะว่าพี่เบลสวยไหนลองดูสิ มันได้ปะเนี่ย
ได้ปะ
ดูสิเหมือนไหมอ่ะ
ก็ได้อยู่ปะนี่
สวย
นี่เหมือนกันเลย
ใช่แต่ว่าคนละสี
แต่คนละสีรู้สึกเป็นกิ่งไผ่ขึ้นนิดนึงละ
เพราะว่าตาวิงเนาะ
อืม
คือไม่กล้ากรีดอะไรเลยอะกลัว หนูว่ามองไกลๆมันก็สวยนะ
ทำไมต้องมองไกล
มองใกล้ๆมันจะสวยเกิน
ๆอ๋อ
จะเริ่มแล้วนะ สวยไหม คือหน้าเหมือนพี่บีเบลเลย
นี่เป็น Bebell ไง ก็สวยนะ
และอีกข้างเนี่ยแหละ อะอะไรอยู่ คือหนูอะปกติมันจะมีอันเขาเรียกว่าที่หัวแหลมๆอะใช่ไหม ใช่แล้วเวลามันเลอะใช่ป่ะเราก็จะรูดแล้วมันก็จะเป็นทรง
อืมคัตเติ้ลบัตหัวแหลมเหรอ
ใช่ ดีนะเอาไว้โกงเวลาเขียนอะไรไม่ได้
อ๋อ นี่คือสุดโกงสินะ
ใช่ที่เขียนไอเรื่องสวยนี้ไม่ไม่จริงนะคะ เหมือนแล้วดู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 
อืม
สวยนะ เหมือนนาง
เหมือนอะไรนะ
นางฟ้า
นางฟ้า
คือถ้าตอนกลางคืนอะมันจะสวยมากหน้าลุคนี้
ตอนกลางคืน
<laughs> หน้าวีมาก
หรอ
อืม
หน้ากิ่งวิวพี่
จริงเหรอ
อืม
เออกิ่งมีเหนียวแล้ว กิ่งอ้วน
ออกกำลังกาย
ไม่ได้อ้วนเขาเรียกแค่ว่า แค่ดูมีน้ำหนักขึ้น
มีน้ำมีเนิน
ก็มันอร่อยอะเนาะข้าว
ดีแล้วเธอยังเด็กอยู่กินเยอะ
<laughs> นี่แหละจะถึงแล้วไฮไลท์ ชอบมากไฮไลท์ ปึ้ง เงาไหม วิงวิง พี่เบลแทมให้หน่อยหนูไม่กล้าแทม คือปากต้องแดงนะคะ ถ้าไม่แดงมันจะไม่มีแรง เสร็จแล้ว
ๆ เย้
สวยไหม
เป็นกิ่งไผ่ละ หรือก็คือ
อุ้ยลืม คือถ้าถ้าเป็นหนูต้องแต้มไฝด้วย กลับมาก่อน
กลับมาก่อน
คือแต้มที่เดียวกันเลย ก็คือตรงนี้
ทำไมถึงต้องแต้มไฟ
มีเสน่ห์ไฟเสน่ห์ แล้วก็แต้มตรงคิ้ว เป็นไงผ่านไหม
ผ่านไหมคะ
สวย
นี่ก็ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน เพราะว่าเราเตรียมชุดมาให้ กันและกัน
พี่เบลเตรียมชุดอะไรให้หนู
พี่ยังไม่ได้รู้ไม่ได้เตรียม ไปเลือก
ไม่งั้นหนูจะได้แต่งตัวเรียบร้อย
จริงชุดที่มีแต่หวานหวานทั้งนั้นเลย
และอันนี้คือ ชุดพี่บีเบลที่ เรียบร้อยที่สุดในตู้หนูแหละ
อันนี้คือเรียบร้อยสุดแล้วเหรอ กินใส่ชุดนี้ เป็นสาวหวาน เดี๋ยวไว้เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเอ่อใส่ accessory แล้วก็ เดี๋ยวจะทำผม
ทำผม
เพราะว่าเบลชอบชอบใส่เครื่องผมนะคะช่วงนี้
feel แม่ทำผมให้ตอนไปเรียน
ไม่อยากทำผมตรงนี้แล้วแบบ มันมีแบบผมยาวออกมา
ค่ะ จองร้านเลย
ไหน อุ้ยน่ารักอ่ะ ใส่สร้อยเบลชอบใส่สร้อยมาก
ใครเนี่ย
<laughs>
นี่หนูก็มาที่ใส่ช่วงนี้ จริงๆ
ไหน
คือล่อซื้อพี่เบลให้ไปซื้อคู่กันแต่ว่าพี่เบลไม่ซื้อ เพราะพี่เบลชอบใส่สร้อยคอ
ใช่ ข้างไหน
อันพี่เบลจะใส่ข้างไหนอันนี้
เดี๋ยวต้องมีเล็บทั้งสองคน อันเดียวคือ unbox
สนุกอยู่คนเดียว
คือซื้อมันแบบว่า
ใช่มันเป็นแบบนี้แหละนี่ แล้วก็ไป
เดี๋ยวมาดู finish look กันนะคะ และนี่คือ กิจกรรมช่วงนี้ของเบล <laughs> ประกอบของเข้าห้องนะคะ แล้วเก่งก็คือ เอาหนูมาทำอะไร เดี๋ยวขอดูที่เก็บก่อนนะคะ แต่เหมือนอันนั้นก็มีล้อปะ
ใช่ก็มี แต่ว่าอยากได้แบบ ไอ้แบบเนี้ยน่าจะโอเคเอาไว้ในห้องน้ำหนูว่า
ใช่
แม่เดี๋ยวพี่ทำให้ไหมเดี๋ยวเล็บพัง
ไม่เป็นไร
อืมกิ่งไผ่อย่าจับแขนพี่นะพี่กลัวเลือดออก
ทำไมอ่ะ
เล็บยาว
ดูเล็บหนูเลยมันไม่ใช่แค่ยาวอ่ะมันแบบมันคมด้วย
เล็บกูไม่คม ทุกคนเราออกมาเพื่อที่เราจะไปทำกิจกรรมที่น้องกิ่งทำช่วงนี้ <laughs> เบลเคยเห็นใน ติ๊กต็อก น้องกิ่งทำกับข้าวเองนะคะ แล้วก็ดูแบบทำเก่งด้วยนะ ทำไมทำอะ
เพราะว่าเคยทำให้ เพื่อนกินบ่อยๆค่ะ
<laughs> ก็เลยวันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารโดยมี <laughs> น้องกิ่งเป็นเออเขาเรียกว่า
เชฟ
ใช่แล้วเบลก็ต้องทำด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเป็นกิ่งไผ่หนึ่งวัน ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะซื้ออะไรบ้างนะคะ ทุกคนคือเบลอะอยากกินสปาเกตตี้เบคอนพริกพริกแห้งน้องอยากกินสปาเกตตี้ครีมครีมไข่กุ้ง
พริกแห้ง ครีม
ก็เดี๋ยวเบลจะทำให้น้องกินแล้วน้องก็จะทำให้เบลกินเมนูของเราที่เราอยากกินนะคะ ไปทางไหนไปซื้อผักก่อนปะ
ใช้กระเทียมอันนี้
ไม่ คืนนี้แน่นะ
อันนี้
จริงเหรอ
เฮ้
ใส่อันนี้ได้ไหมจะได้เป็นผัดผัก
ย
อ่า คือเสื้อมันแบบเซ็กซี่เกินอะ นี่แซลมอนดอง
เฮ้ย
ใช่ไหม
มันไม่มีเมนูแซลมอนดอง
เราก็ซื้อไปเงียบเงียบ
จบแล้ว
โชว์โชว์โชว์
เสร็จละ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
อ้าว
เสร็จแล้วค่ะ
<laughs>
เอ้ยเอานั้นปะ
เออ โชว์ด้วยโชว์ด้วย
แค่นี้นะคะ
เออถูกต้องอย่าลืมว่าถ่ายรายการ YouTube อยู่
เท่าไหร่
อันนี้เป็นพริกแห้ง มีวิธีเลือกยังไงพริกแห้ง
ก็หยิบแล้วก็ใส่ค่ะ
อ่ะโอเค
ไม่ต้องเลือก
ตอนนี้เราซื้อทุกอย่างยกเว้นเส้นสปาเกตตี้นะคะ
ใช่
ขอวิธีเลือกกุ้งฉบับแม่บ้านแบบบีเบลหน่อย
ก็หยิบเลย
หยิบ หยิบและใส่
หยิบแล้วใส่
โชว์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 
สดจริงและจริงใจ
เออ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ มีเด็กหาย น้องกิ่งไผ่หายไปเฮ้ยกลับมาแล้ว
ใช่กลับมาแล้วค่ะ
เกือบกลายเป็นคลิปกูสลับร่างกับน้องแล้ว
เราต้องซื้อนม เอาแบบเมจิไขมันต่ำไหม
อันนี้อร่อย
โอเคเพื่อกิ่งพอน้องอันเดียว
พอพอพอ
โอเค
พอ
พอ เอาอันไหนอ่ะ
อยากกินอันนี้
เอาไปดิ
อันนี้พูดเลยว่าเราจะไปไหนกันต่อแล้วทำอะไรเสร็จแล้ว
ไปซื้อตาหลิว
หาแฟน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่ห้าสี่สามสอง
เราจะไปซื้อตาหลิว
หาแฟน
ห้าสี่สามสอง
หาแฟน
เราไปซื้อตาหลิว
เรากำลังจะไปที่ไหนกัน
ไม่รู้อะ
ไปซื้อตาหลิว
ที่
ไม่
โรบินสัน แล้วเราก็กินไอติมเหมือนกัน
หนูไม่ได้กิน
<laughs> จริงๆแล้วมันต้องสลับกันกินนะเพราะสลับร่างกันอ่ะ
ก็กินเหมือนกันไง
ต้องกินเหมือนกัน
อ๋อโอเค <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปเลย <laughs> มันจะถ่ายเสร็จไหมวันเนี้ย <laughs> นี่ภารกิจของบีเบลก็คือการที่เรามาเลือกตาหลิว อุ้ยน่ารักจังเลย
ทนได้ถึงสองร้อยยี่สิบห้า อันนี้ไหม แล้วก็อันไหน ทุกคนเรากลับถึงบ้านแล้วแล้วเราก็เตรียมของเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย เราทำเป็นสปาเกตตี้กุ้ง ครีมไข่กุ้ง
ครับ
กุ้งครีมไข่กุ้ง
สปาเกตตี้
คือในฐานะที่วันนี้เป็นกรรมการในการชิม ดิฉันมั่นใจในตัวเชฟสองคนมากก็เลยสั่งไลน์แมนมาล่วงหน้า
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยอย่าเล่นมีด
เดี๋ยวเราจะมาหั่นหอมกันนะคะ
ซอยต้องซอย ซอยให้มันเล็กๆนะ
ซอยหอม ถูกเปล่าวะเขาทำกันอย่างนี้ปะ
มัน ก็ซอยแบบเป็นชิ้นเล็กๆด้วยนะ
อืม เคยเล่นเปล่าคุกกิ้งมาปะ
คือเราจะทำคนละเมนูนะ
ทำพร้อมกันเลยเหรอ
อืม ไม่พร้อมกันได้กินกี่โมงอะ
กิ่งจะทำ เบคอนผัดพริกแห้งสปาเกตตี้นะคะเพราะว่าพี่บีเบลอยากกิน เสร็จแล้ว
เฮ้ย
กินเลย
กิ่งหั่นสวยอะ คือกุ้งมันก็ไม่ต้องอะไรใช่ปะ
ไม่ไม่
เพราะว่ามันในนี้มาแล้ว
มันผ่าหลังกุ้งหน่อยก็ได้ เอากระเทียมใส่ไว้ในหน่อยสิ
เนี่ย
พอไหมเนี่ยหนูว่าก็พอ
พอแล้วพอแล้ว
มันจะหดปะ
ใช่มันจะหดอีกนะพี่
อืม
เนาะไม่ต้องทำแล้ว นี่เหรอ
เอาอันนี้ด้วยปะ นี่ อ่ะ
อ๋อ อุ้ยมาแล้ว
โอ้ยแค่กลิ่นก็รู้แล้วว่าจะอร่อยอ่ะ
กลิ่นหอมเลยนะ
นี่คือคนบาปอ่ะ
อันนี้คือเมนูที่ยศซุ่มทำเมื่อกี้นี้ในห้องนอนนะคะจนเสร็จ
ไม่ใช่ที่ลานจอดรถหรอคะเมื่อกี้
อะไรวะ
อืม
จริงเหรอ
อืมอืม
หวานไหม
อืม อ๋อ
หวานปะ
อืม
เออกูเขียนไปว่าขอหวานหวาน มาถือ ต่อไปจะเป็นการทำซอสนะจ๊ะ มันต้องเริ่มจากอะไรเกียงไผ่ต้องเริ่มจากอะไร
อ่าจะใส่เนยก่อน
ให้เนยก่อน โอเคใส่เนย
เยอะแค่ไหนครับเท่านี้
ตามใจ
เท่านี้
โอ้โห
เออใช่
โอเค อ่ะวาง อืม
แปะเข้าไป
กระทะยังไม่ทันร้อนเลยแม่
อืมใช่ไม่รู้รีบไปไหนนะ ถามคำถาม
สรุปแล้ววันนี้สลับร่างกันจริงไหมคะ
จริง
ใจเย็น
เออใช่ใจเย็นๆสิ
มันมันติดอ่ะ
เกียงไผ่ใส่เกลือเพื่ออะไร
ให้เส้นมันเค็ม
ๆเค็ม
แค่นี้เหรอนี่กำจัดกลิ่นให้เจออะไรนุ่มเหมือนเหรอ มีแต่เค็ม
มันช่วยอะไรมันช่วยอะไรสักอย่างปะแต่ไม่รู้อะ
ไม่รู้แต่ว่ารู้แค่ว่าอร่อยอ่ะ
โอเคโอเค เยี่ยม
ตาคืออะไรอะมั่ว
ใช่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอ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 
มันจะไม่รอมันจะไม่มีน้ำอะดิ
เออเอามา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วก็ต้องใส่ชีสด้วยนะ
ใส่มายองเนสนะคะ
พอแล้วพอแล้วพี่เบล
<laughs> บีบกะใช้ครั้งเดียวอะแต่ละอย่าง ใส่ชีส
อุ๊ย
และนี่คือความทุลักทุเลที่คุณได้
อืม กระดาษจีกัน เก็บมานะ
น่ากินมากพี่ Bebell เก่งที่สุดเลย
เดี๋ยวเชฟจะชิมก่อนอ่ะแล้วเราจะดู reaction
คือมันมันอร่อยแต่มันขาดอะไรไปนิดนึงอะ
อ่ะเพิ่มเกลือ
มันจืด
เพื่อความสวยงาม
ผิดด้านปะมันไม่ได้เปิด
กูจะบ้า อืม <laughs> ดูหน้าน้องดิ
เก่งมากพี่บีเบลเก่งที่สุดเลย
เย้
เสร็จแล้วหนึ่งเมนู
สวัสดีค่ะเราก็จะทำเมนูถัดไปนะคะ
เฮ้ยหนึ่งนะถ่ายกิ่งไผ่แปดรอบกิ่งไผ่สวัสดีแปดรอบ
ก็คือ เราจะทำอะไรนะเบคอนผัดพริกแห้งที่พี่บีเบลอยากกิน
อืม
เหมือนเอาแรงไปลงกับตรงนี้หมดแล้ว
ไป <laughs>
เชฟกิ่ง
มื้อนี้ใครท้องเสียก็ดูแลตัวเองนะคะ
ไม่เสียหรอกเราออกจะ คุมความสะอาดขนาดนี้ คือเบคอนยี่ห้อนี้หอมเนาะ เห็นปะผัดนิดเดียวก็หดแล้ว ผัดจนกรอบแล้วเดี๋ยวมันก็จะเหลืออันแค่นี้
ต้องเอาออกไว้เอาใส่ในนี้ได้ไหมไม่ได้
ได้ เราใส่ไปหมดแล้ว
ใช่ จำสูตรไม่ได้
ใกล้แล้วเมนูสุดท้ายของเรา
อืม หอมมาก เดี๋ยว
เค็ม อร่อยถูกปากจำสูตรไม่ได้
อืม เป่าได้น่ารักมาก ไหนอยากชิมบ้างสั่งให้หน่อยทำไมน่ารักนะ
จืด
จืดเพราะว่าเส้นมันเยอะนะ
ไม่ได้เลยจืดมาก แต่เส้นมันแบบเริ่มอืดเริ่มเมื่อยแล้วอะ เส้นมันแบบมันเละแล้วอะ
อืมใช่ ว้าว อืม อันนี้เหมือนผัดน้ำนะเส้นเละๆแต่ว่าอร่อย
อร่อยอ่ะ วันนี้สลับร่างอยู่ไหนสนุกมาก ปกติเบลก็ไม่ไม่ค่อยทำอาหารกับเพื่อนนี่ครั้งแรกเพราะปกติเพื่อนทำไม่เป็น <laughs> ปกติทำคนเดียว
ใครที่อยากชิมนะคะ ต้องมีเราเป็นแฟน <laughs> ลาเล่น
เฮ้ย
กิ่งไผ่เป็นไงบ้างสลับร่างกับพี่เบลวันนี้
สนุกค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากสลับอีกไหม
ไม่ก็เจอกันเหมือนเดิมก็สนุกอยู่แล้ว
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวพี่เบลอ่ะเขามีแรงบันดาลใจแล้วเขาอยากทำรายการอาหาร
อืม
อี พี หนึ่งหนูมาไหม
เหมือนเหมือนจะป่วยนะคะ
<laughs> ทุกคนก็ไปติดตามน้องได้นะน้องแบบเป็นนางแบบ เล่นไอจีเล่น TikTok น้องเป็นคนน่ารักมากทุกคนเป็นคนแบบ น่ารักติดตลกแบบเนิบๆน้องเป็นคนน่ารักทุกคน เห็นแล้วอยากมีลูกสาว
อืม
ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจบคลิปกันแล้วนะคะ ก็ถ้าเห็นน้องใน vlog ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่า
ตอนนี้น้องเข้าแก๊งเราแล้ว
เพราะว่าน้องน้องอยู่ใกล้
เราจะอยู่ด้วยกันอีกนาน
ใช่ น้องขี้เหงาเบลก็ขี้เหงา
ถ้ามีทำอาหารอีกบอกนะ
หนูจะไม่มา
พี่ก็ไม่มา
ไปคลิปหน้าเราไปอันนี้กันไหม
เหนื่อยมาก
เราไปลองเดินแบบขึ้นเขาขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย
เขาคงดีกว่าทำอาหารนะ
บ๊ายบาย